ที่ car ชัวร์มีรถเข้ามาใหม่คันหนึ่งครับ เป็นหนึ่งในรถที่ผมชอบ ก็คือตัว MASERATI LEVANTE ครับ รถคันนี้เป็นหนึ่งในตัวท็อปของรถ SUV สายสปอร์ตที่ผมว่าไม่ใช่แค่ผมหรอก หลายๆ คนก็อยากจะลองขับเหมือนกันครับ วันนี้ผมจะพาน้องที่รักคนหนึ่งไปดูรถคันนี้ด้วยกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูผมว่าเอาไอ้นี่ไปเก็บก่อนดีกว่า ถึงแล้ว อยู่ไหม รถก็ไม่ล้าง สวัสดีครับ ตื่นยัง
ตื่นแล้วครับพี่
ไปติดไหม
นั่งรอ
เป็นไงบ้างชีวิตช่วงนี้
สนุกมากครับพี่
A few moments later.
คุยเรื่องมึงเยอะมากเลย คุยเรื่องรถกูบ้างดิ
ได้เลยครับพี่มาเรื่องรถดีกว่าพี่จะพาผมมาดูรถอะไรครับเนี่ย
รถอะปกติที่ car ชัวร์ที่พี่ทำอะ
ครับ
เวลามีรถดีๆเข้ามา มีคันนี้มันเหมาะกับใครอะไรยังไง แล้วพี่ก็รู้สึกว่ารถคันนี้แม่งเหมาะกับยูมากเลย ก็เลยอยากพายูมาดู
รอ
เห็นยูกำลังหารถอยู่ด้วยไง
รถคันนั้นก็คือ
MASERATI LEVANTE
โอ้มันเหมาะกับผมยังไงอะพี่คันเนี้ย
Levante คือชื่อของลมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครับ เป็นลมที่หอบความชื้นจากทะเลพัดสู่ชายฝั่ง มันเลยเย็นสบาย ที่เขาใช้ชื่อของลมทะเลนี้ก็เพราะว่า มันสามารถปรับเปลี่ยนจากสายลมเย็นสงบสงบกลายเป็นพายุที่รุนแรงได้ครับ มันสะท้อนถึงบุคลิกของรถนั่นแหละ เพราะรถคันนี้ข้างในมันคือเครื่องเฟอร์รารี่ครับ ที่เวลาขับแบบสบายๆก็นุ่มนวล แต่ถ้าอยากเปลี่ยนโหมดมันก็สามารถกลายเป็นสปอร์ต SUV ที่ดุดันได้เลย แล้วทำไม MASERATI ถึงมีเครื่องยนต์เฟอร์รารี่เป็นอวัยวะภายในได้ เรื่องนี้มันมีที่มา ซึ่งต้องขอย้อนไปเมื่อราว100 ปีที่แล้วเลยครับ ตั้งแต่สมัยยุคที่พี่น้องมาเซราติ ได้ก่อตั้งแบรนด์มาเซราติขึ้นมา เขาไม่ได้ทำรถเพื่อขายให้ใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนจุดกำเนิดของรถหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ แต่ก็สร้างรถขึ้นมาเพื่อใช้แข่งขันเป็นมอเตอร์สปอร์ตแท้ ๆ แต่เพียงอย่างเดียวครับ ในยุคแรกมาเซราติชนะการแข่งขันสะสมชื่อเสียงเอาไว้มากมาย แข่ง F1 ก็เคยทำครับ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของไปหลายครั้ง เนื่องจากในห้วง100 ปีนั้น มันต้องผ่านช่วงสงครามโลก ผ่านช่วงวิกฤตเศรษฐกิจและอื่นๆอีกมากมาย แต่เอาแหละ ต่อให้ไม่มีวิกฤตอะไรก็ต้องเปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนมืออยู่ดีครับ เพราะว่ามันตั้ง100 ปี เจ้าของเดิมเขาก็คงสิ้นอายุขัยไปหมดแล้ว จนในช่วงยุคปี 90 มาเซราติเข้าไปอยู่ใต้การดูแลของเฟียสอิตาลีครับ ซึ่งใต้ธงเฟียสนั้นมีเฟอร์รารี่อยู่แล้ว มาเซราติกับเฟอร์รารี่ที่เมื่อก่อนเป็นคู่แข่งขันกัน ก็เลยกลายเป็นเหมือนพี่น้องอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน จนกระทั่งปลายยุค 90 Ferrari ได้เข้ามาเทคโอเวอร์ Maserati 100%ครับ ทำให้เกิดการต่อยอดพัฒนา share part รวมถึงเครื่องยนต์อะไรต่างๆ ระหว่าง Ferrari และ Maserati ตั้งแต่ยุคนั้น เป็นที่มาที่ทำไมรถ Maserati หลายๆ รุ่น ถึงมีเครื่องยนต์เป็น Ferrari ซึ่งเป็นเครื่องประกอบมือนะครับ อ๋อลืมบอกไปครับ เพื่อความอยู่รอดและการคงอยู่ของแบรนด์ จากแต่เดิม Maserati ที่ทำแต่รถแข่ง ได้หันมาทำรถสำหรับการใช้งานทั่วไปด้วยนะครับ แต่จะไม่ได้ทำรถแบบปกติที่ชาวบ้านทั่วไปเขาขาย เพราะ Maserati เขาไม่ยอมทิ้ง DNA ของเดิมที่ตัวเองมีอยู่ มันคือการทำรถแข่งนั่นแหละครับ รถที่ Maserati ทำมันคือรถแนว Grand Tourer หรือเป็นรถ High Performance แบบ Luxury งาน craft สไตล์อิตาเลียนจ๋าเลยครับ ที่ทำขายค่อนข้างจำกัด แต่ก็ช่วยประคองให้ Maserati ยังคงอยู่ได้มาจนถึงปัจจุบัน ในระหว่างห้วงเวลา100 ปีนั้น Maserati ออกรถมาหลายรุ่นหลายแบบนะครับ แต่ทุกแบบยังคงเป็นเอกลักษณ์เดิม คือเป็นรถในกลุ่ม High Performance ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ และผลิตจำนวนน้อยจนในวงการรถถือว่าเป็นรถ Exotic Car ครับ ต่อปี Maserati จะผลิตรถไม่เกิน 75,000 คัน ซึ่งจะแตกต่างไปจากนโยบายของรถทั่วๆไปที่อยากจะผลิตขายเยอะๆ มากเลยครับ ส่วน Levante เป็น SUV ตัวแรกที่ Maserati ทำครับ เปิดตัวในปี 2016 อันนั้นเป็น generation แรกครับ แต่ตัวนี้ที่ผมจะพาทุกคนมาดูจะเป็นโฉมปี 2020 ถือเป็นรถ SUV ที่ขับสนุกดุดัน ใช้งานประจำวันได้แบบอเนกประสงค์ และมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครคือเสียงของเครื่องยนต์ Ferrari เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ยูยังไม่เคยมาเนาะ Car ชัวร์
ยังไม่เคยครับ
จำได้ว่าเคยคุยกับยูตั้งแต่ตอน
จำได้ผมเคยคิดจะเอารถมาฝากขายพี่โอด้วยแต่ว่าตัดสินใจใช้ต่อไปก่อน
อ่ะนี่เราถึงแล้ว แต่ก่อนจะเข้าไปดูอะยูจะบอกงี้
ครับ
<coughs> ยูจะสังเกตว่าในโชว์รูมของพี่อะ
ครับ
มันจะมีแต่รถที่ปีค่อนข้างใหม่แล้วเป็นรถยุโรปหมดเลย ที่มันเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าหลายคนอะ เขาจะไม่รู้เลยว่ารถยุโรป
ครับ
ป้ายแดง
ครับ
เวลาออกมาจากโชว์รูมแค่ 2-3 ปีนะยู
ครับ ครับ
ราคามันจะตก
ดำลงเยอะครับ
dump ลงเยอะ ในขณะที่ BSI ส่วนใหญ่มันไป 5 ปี หมายถึงการรับประกันหรือบางอันก็ขยายไปเป็น
อ่า
8 ปีนู่นนี่นั่น
ขยายต่อได้อืม
คือเราไม่ต้องมานั่งกังวลว่า
อืมซ่อมแพง
ซ่อมแพง เพราะว่ามันอยู่ใน
อืม
BSI
ครับ
หรือหลุดจากตรงนั้นไปมันก็มีอู่มีอะไรดีๆ เดี๋ยวนี้มันเอาคอมพิวเตอร์เสียบก็รู้แล้วว่ารถเป็นอะไรมันค่อนข้างง่ายกว่าสมัยก่อนที่แบบต้องใช้ความรู้ความชำนาญเยอะ
อืม อืม ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอจุด sweet spot ตรงนี้ก็คือ
อืม
มันเป็นจุดที่ทำให้รถยุโรปอ่ะ
อืม
มันน่าซื้ออย่างเช่นรถพี่คันนี้
อ่า อ่า
อายุประมาณ 5-6 ปีละ
ครับ
ตอนซื้อมา
อืม
ราคาแม่ง 4 ล้าน
อ่า
ปัจจุบันเนี่ยใช้มา 5 ปีกว่า
ครับ
ราคาถ้าซื้อขายกันในตลาด
อืม
1.5 ล้าน
โอ้โหเออ
ใช่ แล้วอยู่ดูสิ คือรถสภาพแบบนี้
เออ
แล้วก็วิ่งมาแค่ประมาณแบบ40,000 โล
เออ
คือคนใช้รถพวกนี้หลาย ๆ คนมีรถสองสามคันที่บ้าน
เออ
ดังนั้นเนี่ยรถเขาถนอมใช้
อืม
เข้าศูนย์ตลอดเพราะรถมันแพง
อืมอืม
ซื้อประกันตลอดก็เพราะรถมันแพง
อืม
นั้นก็จะใช้ถนอมรถส่วนใหญ่มันก็เลยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดี
อ่า
ดังนั้น sweet spot ของการทำรถยุโรปมือสองที่เอาไปแล้วก็ไปใช้ได้สบายใจ
ครับ
มันอยู่ในช่วงอายุประมาณ 2-5 ปีอันนี้ก็จะเป็นช่วงอายุช่วงที่น่าหยิบไปใช้
อืม น่าหยิบไปใช้อืม
มันจะได้รถที่คุ้มค่า
อ่า
ไปดูรถกัน ไป
มาแล้วครับ
อยู่
ครับ
ไม่ต้องดูรถคันอื่น ดูคันนี้เลย
<laughs> คันนี้เท่านั้นเลยเหรอ
ใช่คันนี้เท่านั้น
โอ้โห
คันนี้คือ MASERATI LEVANTE
เลวันเต้
ตัว Grand Sport
โอ้โห
3.0 V6 อยู่รู้เปล่ารถคันนี้
โอ้
เป็นรถที่ออกปี 2020 แต่ว่าเจ้าของเขาออกรถจาก
ครับ
Maserati ประเทศไทยนะ ปี 2023 อายุ
เท่ากับ
2 ปีเอง
2 ปีเอง
ใช่ ราคาป้ายแดงของรถคันนี้คือ9ล้าน 8แต่เขาไปเปลี่ยนแม็กเว้ย
โอ้โห
เปลี่ยนแม็ก
อ๋อ
เปลี่ยนจานเบรก เปลี่ยนอะไรพวกนี้ใส่อุปกรณ์ accessory
อ๋อ
ทำให้จริง ๆ แล้วเนี่ยราคาป้ายแดงของมันอยู่ที่ 10 ล้าน
10 ล้าน
แล้วรถใช้มา 2 ปี ราคาขายตอนนี้อยู่ที่ 3.75 ล้าน
โอ้
เป็นไง คุ้มไหม
ถูกกว่ารถพี่เมื่อกี้อีก
<laughs> ถูกกว่า
ที่พี่บอกว่าเริ่มต้นพี่4
ใช่
ล้านกว่า
ใช่ราคา
ถูกกว่าแล้วอ่ะเออ
ใช่ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นรถ used car
อา used car
ที่ใช้มาแล้วประมาณ 2 ปี แต่อย่างที่บอกแหละ
เออ
คนที่ใช้รถแบบนี้ไม่ได้มีรถคันเดียว
อืม
เจ้าของรถคันนี้มีรถหลายคันมากที่บ้าน
ครับ
แล้วก็ไมล์ก็เลยใช้ไปนิดเดียว วิ่งไป 23,000อย่างแรกเลยนะ อยู่คนซื้อรถ Maserati อ่ะเขาซื้อเพราะอันนี้
ครับ ตราสัญลักษณ์ของเขา
เป็นโลโก้ก็คือ
อืม
รถ Maserati อ่ะ
อืม
ต้องเรียกว่า Maserati
Maserati
<laughs> มันเป็นรถที่ไม่
อ่า
mass เลย
อ๋อ
หมายความว่าเขากำหนดเพดานขั้นสูงในการผลิตรถ
ครับ
เขาจะไม่ผลิตรถเกิน 75,000 คันต่อปี
อ๋อเหรอโอ้
แปลกไหม
โอ้
คือยิ่งขายเยอะควรจะยิ่งชอบใช่ไหมยิ่งดี ไม่ อันนี้ไม่ กูจะขายแค่นี้
ไม่รู้ว่าพูดถึงตรงนี้ได้ไหมแต่ว่าจริงๆเหมาะกับผมนะครับคันนี้ กตัญญู
กตัญญูโอ้ป้ายทะเบียนนั่นแหละ
เออนี่คือสัญลักษณ์ของเขา
นี่คือมันทำให้รถ
มีจำนวนจำกัดต่อปี
ทำให้รถเนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้าง niche
อืม
มันไม่ซ้ำใคร
อ๋อ
แล้วไอเนี้ยมันเป็น SUV คู่เทียบของเขาอ่ะจะเป็น Cayenne
คาเยนอ๋อ
Porsche Cayenne แหละ
อ๋อ
Porsche Cayenne ตัว top ราคาก็จะไปแตะประมาณ 8 ล้าน 9 ล้านใกล้เคียงกัน performance ก็ใกล้เคียงกัน
แต่จะเห็นคาเยนใน ท้องถนนได้มากกว่ามาเซราติ
มากกว่า ความแตกต่างของคนที่ใช้ Cayenne นะ
อืม
คือมันเป็นสปอร์ต SUV
อืม
มันเป็นรถที่ขับสนุก
อืม
แล้วก็เป็นรถ SUV อเนกประสงค์ด้วย
อืม
แล้วก็มันมีความเป็นปอร์เช่ความเป็นเยอรมัน ความเป็นเทคโนโลยีแต่
เออ เออ
Maserati จะเป็นอิตาเลียน
เออ
และความเป็นอิตาเลียนมันคือ craftsmanship
เออ
craftsmanship ก็คืออะไร กูจะประกอบมือ
เออ
กูจะไม่ใช้สายการผลิต
เออ
กูจะให้ความสำคัญกับ detail ตะเข็บหนังนู่นนี่นั่น
เออ
นั่นคืออิตาเลียน
ถึงทำได้น้อยคันต่อปี <laughs> เออ
ใช่ แต่ว่ามันจะมีความเป็นมนุษย์อยู่ในนั้น
อืมอืม
รถที่ประกอบโดยใช้สายพานการผลิตเยอะๆ
ครับ
มันก็คืออุตสาหกรรมผลิตออกมาปั๊มออกมาปับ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 
อ๋อ
ในขณะที่อันนี้ใช้มนุษย์เป็นคนสร้าง
ครับ
มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งรถมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ
อืม
มันอาจจะมี detail จุกจิกตรงนู้นตรงนี้บ้าง ที่แสดงให้เห็นความเป็นมนุษย์
อ่า
อันนี้คือข้อแตกต่างของมัน
ครับ
ทำให้รถ Maserati เนี่ย
อืม
เขาจะไม่ได้เรียกว่า Sport SUV เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า
Exotic
Exotic อ๋อ
Exotic SUV
Exotic SUV เฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินศัพท์นี้
ใช่ นี่แหละ นี่แหละคือทำให้คน ที่เขาซื้อรถ Maserati
เออ
ซื้อรถ Maserati
คือขับมาก็รู้เฮ้ยโหไม่เหมือนใคร
ใช่
เออ
ก็ใช่ รถคุณไม่ได้สมบูรณ์แบบอ่ะใช่
อืม
หน้าจอคุณไม่ได้แบบ 12 นิ้ว 15 นิ้วเหมือนคนอื่นอ่ะใช่ เทคโนโลยีมันไม่ได้อัดมาเยอะอ่ะใช่ option มันไม่ได้มีเยอะ
แต่มัน niche มาก
แต่นี่กู handmade
อืม เออ
handmade
เออ
กู craftsman
เออ
แล้วกูเป็นอิตาเลียนอิตาเลียนเออเป็นอิตาเลียน
อิตาลีมาเซราติ
เออใช่ มันก็เลยเป็นรถที่เราสามารถพูดได้เต็มปากว่ามันเป็น exotic car
อ่า
ของหายากของ rare
ถามแบบคนซื่อๆนะ
อืม
เห็นรถซุปเปอร์คาร์เวลาเข้าห้างมันจะมีลานจอดอ่ะ
อืม
คันนี้จอดได้ไหม
ได้
อ๋อ
เอางี้ Maserati นี่คือแทบจะเรียกว่าทุกรุ่นเข้าจอดได้
เอาตัวจอดเลยเขาจอดได้เลยอ่าอ่า
ก็จอดได้เลย ก็จะเป็นแบบนั้น
ครับ
แต่ถามว่าเราอยากจะจอดไหมเราอาจจะไม่ได้อยากจะจอดได้ เพราะเราเป็น SUV เราจะจอดที่ไหนก็ได้
<laughs> จอดที่ไหนก็ได้
ใช่ทีนี้มาดูรถคันนี้กัน
มาดูตรงนี้ต่อ
นี่คือ Grand Sport
อืม
ตัว Grand Sport มันจะเป็นตัวที่บอกว่าเออไอตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นที่เหนือขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
สปอร์ต อ่าอ่า
แล้วก็อันนี้
อันนี้คืออะไรครับตัว
คือ grille ข้างเป็นสาม
อ่า
grille ข้างที่เป็น signature ของเขา
ครับอืม
แล้วก็เวลาเราเห็นบนท้องถนน ไม่ต้องไปดูอะไร
ครับ
เราเห็นแค่ด้านข้าง
อืม
คนที่เล่นรถก็จะรู้ว่านี่ Maserati
รู้เลย
ก็จะรู้เลยเพราะมันเป็น
รู้เลย
signature ของเขา
ครับ
แล้วอยู่ดูนี่โลโก้นี่เขาเน้นมากตั้งแต่ข้างหน้ามีไหม
ครับ
ล้อแม็กตรงนี้
อ่าในแมท
มีตรงนี้ตรงนี้
ตรงแมท
อันนี้ก็มี
อ่า
แม็ก แล้วก็ข้างหลัง คือเขาจะพยายามเน้นไอ้เรื่องการบอก
อ๋อ
identity ของเขาแหละ
ครับ
แต่โลโก้ของ Maserati อ่ะมันมีกิมมิกอย่างหนึ่ง
ยังไงครับ
คือโลโก้ของหลาย ๆ ที่หลาย ๆ อัน มันอาจจะ มันอาจจะเป็นดวงดาวบนท้องฟ้า มันอาจจะเป็นใบพัด
เออ
มันอาจจะเป็นรูปสัตว์ มันอาจจะเป็นอะไรก็ตามแต่ โดยเฉพาะพวกอิตาเลียนเนี่ยจะเป็นรูปสัตว์เยอะ
ครับ
เป็นกระทิง เป็นม้าเป็น
อ่า
whatever เป็นนกยูง
อ่า
เป็นอะไรก็ไม่รู้
เออแต่นี่เป็นอะไรฮะ
แต่ว่า สัญลักษณ์ของพระเจ้า
อ๋อนี่คือสัญลักษณ์ของพระเจ้า
ใช่ trident trident
มาจากไหนฮะ
มันมาจากจุดต้นกำเนิดของเขาเลย
โอ้
ที่เมืองโบโลญญา
ครับ
มันจะมีจัตุรัสอันหนึ่ง
เออ
ที่มีเทพเจ้าเนปจูนยืนถือ
ถือนี้อยู่
ตรีศูลอยู่
ถืออย่างนี้เลย
ใช่เขาก็เลยเอาอันเนี้ยมาเป็นสัญลักษณ์ของตัวรถ
ครับ
111 ปียังอยู่เหมือนเดิม
โห
ไม่ได้เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยนเลยตั้งแต่เริ่มต้นเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่
ไม่มีการ rebrand อะไรอย่างเงี้ยเจ๋งว่ะโอ้ยาว
ใช่ เจ๋งไหม นี่แหละ นี่คือความ unique ของเขา
ครับ
มาดูข้างในกันบ้างดีกว่ามา
ไปดูข้างใน
เดี๋ยวพี่เปิดประตูให้อยู่
อ๋อเฮ้ย
เอ้ยเราเปิดประตูให้
ทำไมผมไม่นั่งตรงคนขับอะครับ
เดี๋ยวดิกูนั่งก่อน
อันนี้เก็บไว้ใช้แล้วนะเดี๋ยวนี้กูได้ก่อน
เดี๋ยวดูพี่ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวนี้
ได้เลยครับ
ประตูเขาอ่ะ
ว้าวนี
มันดูหนักๆแน่นๆใช่ไหม
่ เออ
จริง ๆ เวลาปิดไม่ต้องปิดกระแทกนะ จริงๆอ่ะมันเป็นประตู soft close
มี soft close ด้วยอ่าอ่า
มันดูดเข้าไปเอง ไม่ต้องกระทงกระแทกรุนแรง
อ๋อแล้วก็มัน frameless ด้วยมันก็ซิดขึ้นให้นิดนึง
ใช่ ซิปให้เอง อันนี้คือ
อืม
detail เล็กๆน้อยๆตั้งแต่เราเข้ามาใช้งานก็จะเป็นแบบนี้เลยเชิญครับ เชิญครับ
Thank you very much. <laughs>
เดี๋ยวพี่ไปนั่งด้านนู้น เอากุญแจไปครับ
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตครับ สตาร์ทรถดูครับ โอ้
โอ
เป็นไง เสียง
้
เปิดกระจกไหมเปิดกระจกไหมเพราะนี่มันค่อนข้างเก็บเสียง
มัน มันพร้อมพุ่งนะมันพร้อมพุ่งนะ
เหยียบคันเร่งดูเหยียบคันเร่งดู
ว้า
เอาอีก เป็นไง
ที่คำว่าเก็บเสียงเนี่ยถ้าเราปิดกระจกอะเราไม่ได้ยินเสียงนี้เหรอพี่
เราได้ยินแต่ว่าเสียงมันจะแตกต่างกัน ตัวรถค่อนข้างมินิมอลไม่ได้ใส่อะไรมาเยอะแยะ
เออ
มันไม่ใช่รถที่มาขายเทคโนโลยี
เออ
มันขายความเป็น craftsmanship
เออ
ดังนั้นเนี่ย มันจะไม่มีแบบหน้าจอใหญ่แบบโอ้21 นิ้ว 15 นิ้วอะไรแบบที่เขาแข่งกัน
มันเรียบง่ายมากเลยอะ
เรียบง่าย simple
กดเปิดแอร์อะไรมันเรียบง่ายมากเลยอะ
ใช่ เพราะว่าหัวใจของรถมันไม่ใช่ของพวกนี้เลย
โอ้
หัวใจของรถอ่ะมันคือเครื่องยนต์ มันคือ setup ช่วงล่าง
โอ้ โอ
มัน้คือ feeling ในการขับ และสิ่งที่เขาให้มาที่เขาเน้นๆมากอะดูงาน craftsmanship ของหนัง
อ๋อ
ถ้าเป็นอิตาเลียนเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียกว่าหนัง full grain เขาจะเรียกว่าหนัง piano fiore
อืม
ซึ่งจะเป็นหนังที่ใช้แบบหนังชั้นนอก
ครับ
เอามาฟอกเอามาทำให้มันยังมีความเป็น texture ของหนัง
อืม
แล้วก็จะเป็นหนังที่ใช้กับรถในระดับ top top ที่เป็น luxury ทั้งนั้น
อืม ผิวมันแบบ
เป็นไงสัมผัสผิวสัมผัสมันโอเค
ผิวมันแบบ
เรารู้สึกดี
เฮ้ยผมชอบคือผมเป็นคนชอบอะไร craftsmanship ชอบงานหนังชอบแบบ อะไรที่มันดูเป็น craft work
ใช่ใช่แล้วดูนี่
เออ อ๋อ
โอ้ เป็นไง คือแบบเดี๋ยวคุณจะลืมว่านี่คือ MASERATI
Maserati โอ้
ดังนั้นเวลาพาคนมานั่งมาอะไรปุ๊บก็จะเห็นโลโก้เห็นอะไรไปทุกส่วนว่าว่าจะเป็นว่ามันเป็น
อืม เออ
MASERATI
เลวันเต้
ใช่ มันจะดูเท่มาก
ว้าวมันว้าวนะเออ
แล้วก็ ข้าวของเครื่องใช้งานระบบอะไรต่างๆอ่ะ
อืม
ก็จะไม่ได้หนีพวกรถระดับแบรนด์ luxury ทั่วๆไปที่เหมือนกัน
อืมอืม
แต่ว่าสิ่งที่เขามีมาให้ที่มันแตกต่างที่มันเทียบกันไม่ได้ก็คือไอ้พวก detail การเก็บงานภายใน พวกชุดเครื่องหนังพวกอะไรต่างๆที่ใช้พวกนี้แหละ
อืม คือเวลาแบบว่าอยู่ในinterior design ที่มัน craftsman เนี่ยเรารู้เลยว่ามันยกระดับ feel ของเราอะด้วยผิวสัมผัส
อืม อืม
การจับคือผมอะเนี่ยจับพวงมาลัย
อืม
โดนข้างๆโดนเบาะเอาแขนวางตรงเนี้ย
อืม
เรารู้เลยว่ามันมีความประณีต
ใช่
มันมีความมันไม่เยอะด้วยนะมันไม่เยอะด้วยนะมันหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมนั่งรถคันนี้ขึ้นมาผมขับผมเข้าใจได้เลย
อืมไม่เยอะ อืม
ตัวเลขที่เรียบง่ายและมี Maserati อยู่ตรงนี้
อืม อืม
แบบว่า เออคือผมชอบอ่ะ
เอออยู่ไปซื้อรถมาก็รถบางคันเวลาเราขึ้นไปนั่งแม่ปุ่มเพียบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
โอ้ ใช่
แล้วเราบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าบางคนก็ชอบนะแต่บางคนจะรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป
คือผมรู้สึกว่ามันก็แล้วแต่ความชอบ
อืม
แต่คิดว่าโดยจริตผมเองผมชอบอะไรที่เข้าใจง่ายแต่ว่าดูมีสไตล์
อืม อืม อืม
อันเนี้ยเป็น feeling นั้น
ใช่
คือมีของที่แบบเนี่ยผมกดเมื่อกี้เรานั่งกันอยู่อะเอ้ยมาเปิดแอร์
อืม อืมอืมใช่
กดบางคันเนี่ยเราไม่รู้นะแต่อันนั้นอาจจะเป็นแบบล้ำบางคนอาจจะชอบแบบนั้น
อืม ใช่ ใช่
แต่ผมว่าคันนี้มันรถผมนะ
ใช่
มันเป็นของผมแล้วนะ
เป็นของคุณเลย
ผมรู้สึกว่าเออ
เป็นของคุณเลยเดี๋ยวคุณได้
เป็นความมีความเป็นกำมะหยี่คือ
ใช่ ใช่
บางทีเราไม่ได้เอามือจับหรอกนะ
ใช่
คนขับรถใครจะเอามือจับแต่แค่เห็นแล้วเราโอ
อืม เนี่ยคือความเป็น
้
art กับความเป็น craftsmanship
โอ
ที่อยู่ในรถอิตาเลียนแล้วมีสิ่งที่คนที่แบบเขาดูรายการเขาจะไม่รู้นะเขาจะไม่ได้สัมผัสเหมือนเรา
้ ครับ ครับ
อันที่หนึ่งคือเสียงแหละ
ครับ
เพราะว่าเสียงเนี่ยพอเรานั่งในรถเนี่ยบางทีมันจะ distort หรือมันจะหายไปบ้าง
อืม
จากการถ่ายคลิปวิดีโอใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงอ่ะตอนนี้
ครับ
เสียงเครื่องยนต์
อ่า
เรายังได้ยินอยู่
เรารู้สึกถึงเสียงเครื่องยนต์เออ
แต่เสียงภายนอกอื่นๆอ่ะข้างๆเรามีงานก่อสร้าง
อ่าอ่าอ่า
มันหายไปแล้ว
มันหายไปเออ
อันนี้คือความเนียบในการประกอบรถที่เป็นรถระดับพรีเมียมพวกนี้
โอ้แต่ให้ feeling ของเครื่องยนต์อยู่
ใช่เรายังสัมผัสมันได้อยู่
ให้ feeling สิ่งที่คนดูผมว่าคนดูไม่ได้แน่ๆเลยคือกลิ่น
อืม ใช่กลิ่น
ผมรู้สึกถึงความกลิ่นความหนังความไม่ได้ชัดมาก
อืม
แต่ว่าพออยู่แล้วมันครบอะรูปรสกลิ่นเสียงแบบดวงตาสัมผัสแล้วแบบ
อืม อืม ใช่
แม่งอย่างกับ Godfather
ทีเนี้ย ทีนี้
<laughs> เออ
มันถึงทำให้คนที่ซื้อรถ MASERATI และมีประสบการณ์กับรถอิตาเลียน
ครับ
เขาถึงชอบความเป็นรถอิตาเลียนแบบนี้ไงเมื่อกี้อ่ะเราพูดเรื่องเครื่องยนต์ไปละ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงที่มันมีความสำคัญมากพอกับเครื่องยนต์เลยก็คือระบบช่วงล่าง
อืม
คือช่วงล่างของรถคันนี้มันเป็น Air Suspension
ครับ
ซึ่งปรับอัตโนมัติ
อืม
ตามโหมดในการขับขี่ของเรา
ครับ
แล้วก็ประกอบกับเขาเซ็ตพวงมาลัย
อืม
พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นไฮดรอลิกไฟฟ้า
ครับ
ซึ่ง พอผสมผสานกับการเซ็ตช่วงล่าง มันทำให้รถคันนี้มันมี uniqueness ที่แตกต่างไปจาก
อืม
SUV คันอื่นๆอย่างหนึ่งไว้อยู่
ครับ
คือมันเป็นรถที่เข้าโค้งมันมาก
อ๋อเหรอเออ
มีหลาย ๆคนที่เอาไปลองขับ แล้วก็มี feeling กับมันจะบอกว่า
เออ เออ
เชี่ยนี้มันเป็นสปอร์ตเลยนะ มันเหมือนรถสปอร์ตทั่วไปที่เขาเอาไปอัดไปขับกันเลย
โอ้ โอ้
มันไม่เห็นเหมือน SUV ที่สูง ๆ เลย
โอ้
อันนี้เป็นข้อดีของเขาเลย
โอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเอาไปเลยแล้วกันออกไปเลย
เดี๋ยวก่อนครับ สิ่งที่ต้องเล่าให้ฟังก็คือว่ารถทุกคัน
อืม
ทุกรุ่น ไม่ว่าจะใครสร้างก็ตามแต่
อืม
มันจะมีข้อดี
อืม
และมีข้อด้อยปนเสมอ
อืมครับ
ไม่มีรถคันไหนในโลกที่ออกมาแล้วมีแต่ข้อดีหมดบวกหมดเหมาะกับทุกคนหมดเป็นไปไม่ได้
โอเค ครับ
รถคันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ข้อเสียของมันอย่างแรกก็คือราคาแม่งสูงใช่ไหมป้ายแดงนี่คือราคาค่อนข้างโดดมากเลยไป 10 ล้าน
อืม
มันต้องเป็นคนที่แบบ มี budget ระดับนั้นจริงๆ
อืม
ศูนย์บริการของ MASERATI
อืม
มันไม่ได้มีเยอะเหมือนกับรถญี่ปุ่นรถอะไรแบบที่เขามีเยอะที่เขาเป็นตลาด
อ่า
mass
ครับ
เพราะว่านี่มันไม่ใช่รถ mass
ครับ
ดังนั้นคนที่ซื้อรถแบบนี้ไปใช้อ่ะไม่ควรจะใช้เป็นรถคันเดียวของบ้าน
อืม อ่าควรจะมีรถ daily use
ถูกต้องควรจะเป็นรถวันไหนที่คุณอยากจะไปเป็นแบบ
อ่า
weekend ขับรถเล่นนู่นนี่นั่น
อ่า
หยิบมันออกมาใช้
อ่า
หรือคุณจะไปทำงานก็ได้ก็หยิบมันออกมาใช้แต่
อ่า
once เมื่อคุณต้อง maintenance หรือคุณต้องทำอะไรกับเขาหรืออะไรยังไง คุณควรจะมีรถสำรองไว้ที่บ้านบ้าง
อ่า อ่า
อันนี้คือพูดไว้ก่อนไม่ใช่ว่าเขา
ครับ
บริการไม่ดีนะ แต่เป็นเพราะว่าคุณเอาไปต่างจังหวัดคุณไปอะไรต่างๆ
อืม
หรือว่าคุณอยู่ในบางที่มันอาจจะไม่ได้สะดวก
อ่า
ไม่ได้มีศูนย์บริการเยอะแยะมากมายเหมือนรถที่เป็น
อ่า
mass ไง
อ่าก็ด้วยความเป็นนิชด้วยครับความเป็นเฉพาะทางเนาะอืม
ใช่ ใช่อย่างที่สองระบบ Entertainment Infotainment ของเขา
อ๋อ
มันไม่ได้เหนือ มันไม่ได้ล้ำ ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุด
อืม
ในตลาด
อืม
มันดูธรรมดามาก
บางคนแบบอาจจะแบบพอละมีต่อเข้าโทรศัพท์อะไรใช้ได้พอละ
มันใช้ได้ดีในระดับ top แหละ แต่ว่ามันไม่ได้
อ่าถ้าบางคนอยากได้มากกว่านั้นอยากแบบอืมอืม
ใช่มันจะไม่ใช่มันจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ตอบสนองคุณ
ครับ
ตรงนั้น อันที่สาม มันไม่ใช่รถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ไม่ได้กินน้ำมันแบบซดหัวภาพหกลิตรอย่างเงี้ย
แต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นคนที่แบบว่าเวลาเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันแล้วไม่ได้ดูราคาว่าอุ้ยมันขึ้นมันลงอะไรขนาดนั้นอ่ะต้อ่งอาจจะต้องไม่ได้อยู่ในข้อในการปัจจัยในการพิจารณาเพราะว่าผมเป็นอุ้ยวันนี้มันขึ้นอีกแล้วเหรอ
ใช ถูกต้อง เออ <laughs> ไม่ เป็นรถที่เรียกว่าถ้าคุณมองหาความคุ้มค่าความประหยัดน้ำมันเออไปซื้อ
เออ
eco car หรือไปซื้อรถที่มันเล็กกว่านี้ เพราะว่าคันนี้แค่เครื่องยนต์มันก็แบบ
เออ อ่า
3.0 แล้วอะ
ก็เขา maintenance ราคามีราคาหน่อยอืม
ใช่ เป็นไงชอบไหม
หลงรัก
จองเลยไหม
เอาเลยครับพี่
เอาเลยไปทำสัญญากัน
คันนี้จองแล้วครับ